ตอนนี้นะครับเราจะบอกทุกท่านนะครับว่าเราจะมาพาทุกท่านเนี่ยมาดูกันว่าการตั้งราคาสินค้าที่ขายของในแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับหรือว่าการขายของออนไลน์เนี่ยเราจะตั้งราคาแบบไหนดีครับที่จะทำให้เราเนี่ยอนาคตเรามีภาษีมูลค่าเพิ่มมาเกี่ยวข้องนะครับเราจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเราจะไปต่อได้ไหมเราจะขายของได้ไหมนะครับต้องบอกทุกท่านเลยครับว่าการขายของในผ่านแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับเมื่อเราขายของถึง 1,800,000 บาทแล้วเนี่ยเราจะต้องมีหน้าที่เข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มครับซึ่งหลายคนเนี่ยตอนเริ่มขายใหม่ๆครับไม่ได้เตรียมตัวเรื่องนี้มาแต่วันนี้นะครับในฐานะที่ทุกท่านเนี่ย ฟังคลิปวิดีโอจากผมนะครับก็ถือว่าให้ทุกท่านนะครับได้เริ่มต้นมีเทคนิคในการตั้งราคาเทคนิคในเรื่องของการคำนวณภาษีเพื่อให้ทุกท่านนะครับไม่ต้องกังวลว่าถ้าขายดีจนถึง 1,800,000 ไปแล้วจะต้องปรับเปลี่ยนราคาใหม่ไหมจะต้องมีการเปลี่ยนโปรโมชั่นเปลี่ยนร้านค้าตัวเองไหมนะครับเริ่มต้นจากการวางแผนตั้งแต่วันแรกไปเลยนะครับที่เราเริ่มขายสินค้าและก็การตั้งราคากันครับ สินค้าของเรานะครับเวลาที่เราขายผ่านอีคอมเมิร์ซนะครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าเราขาย100 บาทจากตัวอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้รับนะครับทุกท่านครับใช้สูตรอย่างผมนะลองจดสูตรผมไปนะครับ100 คือราคาขายเราลองคิดกลับมาดูซิว่าราคาที่เราก่อน VAT เนี่ยเราจะกำไรไหมนะครับวิธีการที่เราอยากจะรู้ว่าราคาก่อน VAT ของเราเนี่ยเท่าไหร่ก็คือเอาราคาขายเราตั้งเลยครับหารด้วย 1.07 นะครับกรณีนี้ครับ100 บาทหาร 1.07 จะออกมาอยู่ที่ 93.46 บาทครับกดเครื่องคิดเลขมาพร้อมกับผมได้เลยนะครับเห็นไหมล่ะครับว่า 93.46 นี้นะครับราคาหลังจากจ่าย VAT ไปแล้วเนี่ยกำไรหรือเปล่านะครับกำไรเท่าไหร่นะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปหักค่าอะไรครับค่าธรรมเนียมการขายค่าบริการค่าขนส่งไปหักค่าใช้จ่ายแต่ละชนิดครับแล้วลองดูซิเราจะมีกำไรหรือเปล่าถ้าเราไม่กำไรเป็นยังไงครับถ้าเราอยากได้100 บาทเราต้องขยับราคาขายของเราเพิ่มขึ้นอีกนะครับและเมื่อเราขยับราคาขายเพิ่มขึ้นเนี่ยให้เราหาร 1.07 เราจะกลับมาที่ราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่มลองดูซิว่าราคานั้นน่ะตามเป้าหมายที่เรากำไรวางไว้หรือไม่นะครับนี่เป็นวิธีการตรวจสอบย้อนกลับสำหรับใครที่กำลังตั้งราคาขายสินค้าในแพลตฟอร์ม e-commerce อยู่ครับ ส่วนถัดไปครับหลายท่านถามว่าเวลาที่เราเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วอ่ะ VAT เราต้องจ่าย2ครั้งไหม2ครั้งหมายความว่าทั้งฝั่งขายด้วยแล้วก็ฝั่งซื้อด้วยนะครับเรียนแจ้งให้ทุกท่านเลยครับว่าไขข้อข้องใจตรงนี้นะเราจ่ายทั้งระบบเนี่ยแค่ 7% เท่านั้นไม่ได้จ่ายฝั่งขาย7ไม่ได้จ่ายฝั่งซื้อ7นะครับเพราะว่าสรุปแล้วเนี่ยขายกับซื้อจะมาหักล้างกันก็จะเหลือแค่7เท่านั้นเพราะตามระบบภาษีมูลค่าเพิ่มคือ 7% ทั้งระบบนะครับเราลองมาดูตัวอย่างถัดไปครับที่เราตั้งราคาขายเสร็จแล้ว100 บาทเราได้ราคาสินค้าก่อน VAT ที่เราขายจริงๆเนี่ยคือ 93.46 บาทนะครับแล้วเรามีภาษีมูลค่าเพิ่มคือ 6.54 เราไปดูฝั่งซื้อครับเราซื้อมา80 บาทครับเพราะว่าเราบอกว่าเราซื้อ80ขาย100นะครับ80ขาย100 บาทนะครับแล้ว80 บาทเนี่ยเราก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มมาครับเช่นเราซื้อจากโรงงานเราซื้อจากแพลตฟอร์มร้านค้าอื่นๆนะครับเราขอใบกำกับภาษีมาเราก็จ่ายเงินเข้าไป80แต่80นั้นก็เป็นราคาที่รวม VAT เรียบร้อยนะครับถอด VAT ออกมาเท่าไหร่ครับหา 1.07 เหมือนกันนะออกมาอยู่ที่ 74.78 บาทนั่นคือราคาสินค้าที่เราซื้อก่อน VAT นั่นเองแล้วก็ภายในนั้นเนี่ยมี VAT อยู่ที่ 5.24 บาทก็เท่ากับว่า VAT ขาย 6.54 หักล้างกับ VAT ซื้อที่เราซื้อมาอยู่ที่ 5.24 เพราะฉะนั้นเราจะเหลือประมาณบาทกว่าๆครับไปจ่ายให้กับกรมสรรพากรถัดไปอันนี้เรียกว่าจ่าย VAT เพิ่มนะเดือนถัดไปเราต้องเอา VAT ขายหักกับ VAT ซื้อแล้วก็ไปจ่ายส่วนต่างให้กับกรมสรรพากร แล้วส่วนสุดท้ายครับที่เราต้องหักกันคืออะไรครับราคาสินค้าขายก่อน VAT กับราคาสินค้าที่เราซื้อมาก่อน VAT หักล้างกันนะครับกรณีนี้ก็จะกลายเป็น 93.46 หักกับ 74.76 บาทนะครับลองดูซิว่ากำไรหรือเปล่ากำไรเท่าไหร่นะครับถ้าคิดคำนวณอย่างผมแล้วทุกท่านมีกำไรนั่นหมายความว่าตั้งราคาถูกแล้วครับแต่ถ้าเกิดคิดแบบผมแล้วนะทุกท่านไม่กำไรเนี่ยเมื่อเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นหมายความว่ามันเกิดข้อผิดพลาดตั้งแต่การตั้งราคาสินค้าของทุกท่านครั้งแรกครับแล้วเมื่อถ้าเกิดเราเกิดการผิดพลาดในการตั้งราคาสินค้าครั้งแรกทำไงครับหาสินค้าขายใหม่ไหม นะครับอันที่1นะครับ2มีการอัปเกรดสินค้าใหม่หรือเปล่านะครับและข้อที่3ครับถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้เป็นยังไงครับ สั่งสินค้าล็อตใหม่มาก็ต้องขายสินค้าราคาสูงขึ้นในล็อตถัดไปครับมิเช่นนั้นนะครับในการทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจแล้วเราไม่มีกำไรอยู่ได้เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเปิดร้านค้าของเราต่อไปได้อ๋อผมจะบอกให้ทุกท่านนะครับผมมีอีกหนึ่งกรณีศึกษาที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยอาจจะเห็นทางสว่างได้นะครับมีอีกร้านหนึ่งลูกค้าผมครับเขาไม่สามารถที่จะเพิ่มราคาสินค้าเดิมได้เขาทำยังไงครับสินค้าเดิมเขาก็เป็นตัวเรียกการตลาดเรียกลูกค้าเข้ามาในร้านนะครับ เขามี ตัวสินค้าใหม่เขาซื้อสินค้าอื่นๆมาขายเพิ่มเติมแล้วก็สินค้าอื่นๆที่เขาขายพ่วงหรือขายเพิ่มเติมเนี่ย เอามาในร้านนะครับเป็นสินค้าที่มีกำไรมากกว่าสินค้าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นทดแทนกันแล้วนะครับคือขายสินค้าเดิมด้วยขายสินค้าใหม่ด้วยแต่สินค้าใหม่มีกำไรมากกว่าสินค้าเดิมก็ทำให้กำไรโดยภาพรวมของร้านนะครับนำมาถัวเฉลี่ยกันได้นะครับซึ่งกลยุทธ์แบบนี้นะครับร้านค้าปลีกนะครับส่วนใหญ่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาใช้กันนะครับก็คือจะมีสินค้าหนึ่งเรียกลูกค้าและมีอีกสินค้าหนึ่งที่ทำกำไรนะครับแล้วก็นำมาขายในร้านแล้วก็มีการประกบกันนะครับพอมาประกบกันแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะได้กำไรด้วยต้นทุนเฉลี่ยได้นะครับทำให้เขาสามารถที่จะรักษาผลกำไร โดยภาพรวมของเขาเป็นไปสิ่งที่เขาวางแผนไว้ได้นะครับนี่จึงเป็นกรณีศึกษาในการตั้งราคาสินค้าตั้งแต่ครั้งแรกให้รวมแวตไปเมื่อเปิดร้านค้าขายออนไลน์ครับและส่วนถัดไปนะครับการค้าขายออนไลน์ครับมันจะมีความแตกต่างกว่าการค้าขายในรูปแบบของร้านค้าทุกท่านคิดว่าการค้าขายในรูปแบบของร้านค้าหรือการค้าขายด้วยไลฟ์สดของตัวเองเนี่ยที่เป็นร้านค้าของเราอะครับมันมีความแตกต่างกับแพลตฟอร์ม e-commerce อย่างไรครับทุกท่านลองดูสักนิดนึงนะครับติ๊กต็อกติ๊กต็อก ผมจะบอกทุกท่านครับสิ่งที่มีความแตกต่างมันก็คือว่าค่าธรรมเนียมครับค่าบริการทางแพลตฟอร์มค่าธุรกรรมชำระเงินหรือเรียกว่า payment gateway ถ้าเกิดทุกท่านขายในไลฟ์สดของทุกท่าน ลูกค้าทุกท่านก็เป็นไงครับกด F1 กด F2 นะครับแล้วก็โอนเงินมาถึงร้านเราเลยนะครับถึงบัญชีเราเลยนะไม่ต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมให้กับแพลตฟอร์มถูกไหมครับ ถูกต้องเลยแต่ถ้าเกิดเราขายของผ่าน e-commerce เป็นไงครับ กว่าเงินจะมาถึงร้านเราเป็นไงครับต้องหักค่าธรรมเนียมนะครับทุกชนิดที่แพลตฟอร์มเป็นคนเรียกเก็บจากเรานะครับแล้วแพลตฟอร์มเนี่ยก็เก็บเงินกับลูกค้าเรามาก่อนนะครับเสร็จแล้วหักค่านู่นค่านี้ไปแล้วเหลือเท่าไหร่ก็เป็นไงครับโอนคืนให้กับเราผ่านบัญชีธนาคารนะครับหรืออาจจะอยู่ใน wallet นะครับแล้วเราก็ต้องไปกดถอนเงินจาก wallet มาเข้าบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะครับนี่จึงทำให้เป็นอีกหนึ่งต้นทุนนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ขายของผ่าน e-commerce อย่าลืมนำต้นทุนค่าธรรมเนียมค่าธุรกรรมค่าบริการค่าคอมมิชชั่นจากแพลตฟอร์มที่เรียกเก็บจากร้านเราทุกๆยอดขายนะครับไปรวมเป็นส่วนหนึ่งในการตั้งราคาสินค้าขายด้วยถ้ามิเช่นนั้นเป็นยังไงครับอีกถัดมาคือ กำไรหายไปโดยที่ไม่รู้ตัวครับเพราะว่าปัจจุบันนี้แพลตฟอร์มหลายๆแห่งที่ผมทราบมานะครับค่าธรรมเนียมค่าเบ็ดเสร็จค่าธุรกรรมชำระเงินต่างๆรวมๆกันนะครับประมาณ 10-12% ได้นะครับถ้าเกิดทุกท่านไม่นำค่าธรรมเนียมเหล่านี้ไปรวมเป็นส่วนหนึ่งในการคิดต้นทุนเป็นไงครับอาจจะขาดทุนได้ในการคิดราคานะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งครับนอกจากค่าธรรมเนียมธุรกรรมแล้วเนี่ยปัจจุบันนะครับแพลตฟอร์มยังมีการให้โฆษณาด้วยนะครับให้บริการโฆษณาด้วยนะเพราะฉะนั้นเราอยากขายของดีเพิ่มเราอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยเห็นร้านค้าเราเพิ่มในแพลตฟอร์มเป็นไงครับแพลตฟอร์มก็ถามเราว่าจ่ายค่าโฆษณาไหมจ่ายค่ายิง ad จ่ายค่าซื้อคำแนะนำไหมเป็นร้านค้าแนะนำไหมอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็น mall ไหมหรือว่าเป็นร้านค้าที่แพลตฟอร์ม recommend ไหมแนะนำไหมแบบนี้ครับก็เลยทำให้เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการตลาดเพิ่มเติมนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเหล่านี้อย่าลืมนำมาลงในบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อคิดกำไรด้วยนะครับแล้วส่วนสุดท้ายครับที่ล้อกันมานะเมื่อเราจ่ายเงินค่าธรรมเนียมค่าธุรกรรมค่าบริการทุกชนิดให้กับแพลตฟอร์ม เราต้องมีหน้าที่ทำอะไรครับร้านค้า เราต้องมีหน้าที่ไปกดนะครับเรียกร้องหรือว่าขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับเพื่อให้เราสามารถนำใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเหล่านั้นเนี่ยมาขอคืนภาษีซื้อได้นะครับที่หักล้างกันเมื่อตอนต้นที่ผมอธิบายไปว่าถ้าเราเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มจะมี VAT ขายกับ VAT ซื้อถ้าเราขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากแพลตฟอร์มมาจะทำให้เราเนี่ยลงเป็นต้นทุนได้ด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปหักกับภาษีมูลค่าเพิ่มได้อีกส่วนหนึ่งทำให้ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ที่เราต้องจ่ายให้กรมสรรพากรเนี่ยจะลดลงจากรายจ่ายที่เราจ่ายให้แพลตฟอร์มนะครับต้องขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับ โฟกัสนิดนึงนะ ตรงใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีต้องเป็นยังไงครับเต็มรูปแบบนะครับห้ามมีคำว่าอย่างย่อถ้าเกิดทุกท่านดูผิวเผินหน้าตาอาจจะเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดทุกท่านดูตามที่ผมโฟกัสไปนะใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีอย่างย่อถ้าอย่างย่อใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบสามารถใช้ได้ต้องไม่มีคำว่าอย่างย่อนั่นเองนะครับทุกท่านก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับโฟกัสในการขายของออนไลน์ให้มีความสุขและมีกำไรเมื่อทุกท่านมีกำไรนั่นหมายความว่าทุกท่านต้องเริ่มการตั้งราคาที่ดีนะครับแล้วก็มีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในราคาขายนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือเราต้องเก็บรายละเอียดค่าใช้จ่ายทุกชนิดที่เราจ่ายทุกอย่างไปแล้วก็นำภาษี มูลค่าเพิ่มฝั่งซื้อที่เราจ่ายทุกชนิดไปมาหักลบกันในภาษีฝั่งขาย ทุกท่านก็ทำให้เป็นไงครับ วางแผนเงินในกระเป๋าของท่าน เสียภาษีอย่างประหยัดและเหมาะสม แล้วเสียภาษีอย่างถูกต้องด้วย นี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ ร้านค้าขายออนไลน์นี้นะครับ มีกำไรมากขึ้นจากการรู้เทคนิคการจัดการบัญชี และเทคนิคการจัดการภาษีจากทางผมอธิบายให้ทุกท่านครับ